ใช
กัน
่
ใช่ก็มีการมาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานค่ะอะไรเงี้ยก็เห็นแอบเห็นโชว์มาบ้างแล้วสวยจริง
อ่า
เป็นอะไรบ้างโชว์ไหนบอกสิ
ๆรอดูได้ไหมล่ะคะ
เขา spoil บอกว่าขี่มังกรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่อุ้ยยังไงล่ะ
ขี่มังกร
หรอขี่มังกรมีขี่นะคะแต่ไม่ใช่เรา
เออ แต่ไม่รู้ขี่อะไรอ๋อคนอื่น
อ๋อคนอื่นขี่
แต่ว่าเห็นมีการเตรียมสลิงอะไรกันด้วยตรงนี้คือมันโชว์มันจะยังไงบ้างคะ
แกดูที่นี่ปะเนี่ย ไม่มีไม่มีแต่รอดูว่ามันสวยจริงๆค่ะ
เออ ก็คืออันนี้เป็นโชว์ใหญ่สุดเลยอีเวนต์ใหญ่สุดเลยแต่ต้นปีมาเนาะ
เพราะว่ายังไม่มีอีเวนต์ออกเลยค่ะเพิ่งมามีวันนี้ค่ะ
ตรุษจีนผ่านมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะอันไหนอวยพรหน่อย
ตรุษจีนวันนี้นี่เธอ
มันวันสองวันมาแล้วไงมันมีหลายวันวันไหว้วัน
โอเควันออกมาแล้วก็
ข่าวออนพรุ่งนี้ข่าวออนพรุ่งนี้
จ่าย
อวยพรขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนค่ะโดยเฉพาะคนใส่เสื้อสีเขียวนะคะ
เออ เออ ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะชีวิต
ที่ผ่านมาดีค่ะมีความสุขก็เพิ่งกลับจากไปเที่ยวนิวซีแล
เออ่
นด์ใช
เป็นไงบ้างสนุกแค่ไหน
แล้วก็มีงาน สนุกมากค่ะพวกหนูก็ขับรถกันแบบหลายพันกิโลมากๆแล้วก็ใช้ชีวิตบนรถบ้าน
เออนับด้วยเหรอฮะนับกิโล
นับนับนับใช่พอนับถอยหลังเหนื่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เออ
หลายคนอยากรู้ชีวิตในรถบ้านมันขนาดไหน
เป็นยังไงบ้าง
คือเรามีที่พักของเราในแต่ละเมืองแหละแต่พอเราย้ายเมืองนานก็จะแบบพอหิวก็ทำกับข้าวในรถเลยลุกขึ้นมาทอด
เออ
เออ
ไข่ทอดอะไรอะไรก็สนุกดีค่ะ
เมนูก็คือแบบหลากหลาย
เป็นเน้นง่ายเน้นเร็ว
เน้นง่ายเออ
ง่ายเน้นเร็วใครเป็นแบบว่าแม่ครัวประจำทริป
ผู้จัดการกับพี่ช่างผมอีกหนึ่งท่านค่ะ
อ๋อ
อ่า
ที่พวกเธอไปเขียนว่าเป็นแฟนใหม่ฉัน
เออเนี่ย
ผู้ชายคนเดียวนั้นล่ะ
เห็นว่านอยเลยเกิดอะไรขึ้นมีแบบสื่อเอาไปลงหาว่าแบบเปิดตัวหนุ่มใหม่หนุ่มหล่อด้วยนะประเด็น
ถือโอกาสแก้ข่าวเลยเหรอ
ทางอีฉันไม่นอยเลยค่ะทางเจ้าตัวนอย
พาดหัว
หนุ่มหล่อเพราะเป็นหนุ่มหล่อ
บอกว่าทำไมเรียกฉันว่าหนุ่มหล่อแต่ก็หน้าตาดีจริงๆในส่วนของช่างผมอีฉัน
เออ แต่ในส่วนของช่างผมคือเขาจริงๆก็คือหวานอยู่ด้วยหน้าหวานแต่ว่าไปเขียนหนุ่มหล่อมันก็
หวานหวานใช่ก็เจ้าใจนิด
มันก็เลยไม่ได้
สะเทือนนะสิ
นึงใช่ค่ะ
เออพอเห็นข่าวแล้วงงกันไหม
หนูขำค่ะแต่ว่าช่างผมหน่อย
เออ
เออสรุปว่าไม่ใช่
ไม่ใช
สรุปว่าไม่ใช่่ค่ะ
เช็คข้อมูลก่อนเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุกดี
อ๋อไม่เป็นไรอ๋อโอเค
นาวีนเนาะ
สนุกดีอาวินอา
นาวีน
อ๋อ
วิน
เออแล้วทีนี้เจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะใบเฟิร์นเห็นบอกว่าโอ้โหมี
เยอะเลย
ยางแตกล้อหลุด
ไม่ขนาดนั้นใช่แต่ก็จะเป็นผู้จัดการรับบทหนักค่ะเพราะขับรถที่เป็นเหมือนรถบ้านรถเหมือนบรรทุกเลยอะไรเงี้ย
ไม่ ค่ะ อ๋อเหรอ
ซึ่งเขาก็ทำได้
ขับตัวเองเหรอนะ
ใช่ค่ะ <laughs> เขาก็ทำได้ทำได้ดีค่ะก็ชื่นชม
เออ
เราได้มีการลองขับอะไรเองบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะช่วยประมาณแบบ20นาทีสุดท้ายที่จะถึงแล้วอะไรเงี้ยทำเป็นแบบดูแมพแล้วเออใกล้แต่เราช่วยไหมเธออย่างนี
อ่า เออ้
ก็คือแสดงความมีน้ำใจสักนิดนึง
แบบใกล้ๆถึงแล้วทีเดียว
เออ
เออแต่ว่าไม่ได้เจอแบบว่าแบบเรื่องยากอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมในทริป
ก็จะเป็นความรู้ใหม่ๆเช่นมีน้ำมันชนิดนี้ที่ต้องเติมกับรถบ้านหรืออะไรที่ต้องไปวิ่งหาซื้อหาเติมอะไรอย่างนี้มีบ้างค่ะแต่รวมๆก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
เออเออเออ มีน้ำมันหมดกลางทางไหม
มีบ้างก็ดับแอร์
มีเหรอ
เออ
ดับอะไรอะไรอย่าง
อ่ะ
จริง
นี้
เราทำเออ
เหรอคือมันเกิดอะไรขึ้นนะหาปั๊มไม่ได้หรืออะไรคะ
เออสมมติว่าเจอปั๊มใช่ไหมคะจะมีคำพูดคลาสสิกว่าไปปั๊มหน้าปะล่ะ
แล้ว
เออ
ก็คือ
ขึ้นเขาแล้ว
ขึ้นเก่าแล้ว
เออ
ใครมันพูดอะไรเงี้ยก็แบบรอบต่อไปก็รอบคอบขึ้นก็เติมเร็วขึ้นไม่เอาแล้วว่าปั๊มหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ่า
แล้วไอ้ใครปั๊มหน้าปะล่ะใครพูด
เนอะ
แถวเนี้ยค่ะ
ผู้จัดการ
<laughs> แต่ไม่ถึงขั้นลงมาเข็นลงมาอะไรเนาะ
ยังค่ะใกล้เคียง
ก็ถือว่าโชคดี
เออ
โชคดีโชคดีแต่สนุกค่ะรวมๆสนุก
นะ เออ
แต่เห็นบอกว่าชอบมากทริปแบบนี้เวลาไปแบบจอยๆอะไรแบบเนี้ยไปผจญภัย
ใช่หนูชอบภูเขาชอบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆบอกว่า
เออนี่ เออ
เป็น10 วันฉันเห็นแต่ภูเขาอะไรเงี้ยแต่ก็ฉันเป็นคนวางรูทไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่ก็วิวสวยถูกไหมล่ะมันคุ้มค่า
วิวสวยวิวสวย happy
เออมันเติมพลังได้แค่ไหนครับเพราะปีแล้วทำงานหนักมากค่ะคุณใบเฟิร์น
ก็เติมได้เยอะค่ะพร้อมทำงานค่ะ
อ่าก็เลยต้องกลับมาทำงานเนาะ
ต้องกลับมาทำงานเนอะค่ะ
เออใช้จ่ายไปเยอะ
จ้ะ
เออ อ่ะเอาเรื่องรางวัลหน่อย
อ๋อ
ล่าสุดก็เดินสายรับรางวัลเหมือนกันล่าสุดไปประเทศจีนอีกรอบหนึ่ง
ดีใจ
เวยบอ
อ๋อใช
เอ่อเป็นไงล่ะ
โห
ไปสร้างไปสร้างไปสร้างเรื่องไว้อยู่
โอ้ดีใจ
ความสวยประจักษ์
ว่า ก็
เออ
มันก็ไม่คิดเนาะว่าจะมีโอกาสได้ไปรับรางวัลที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วทุกคนที่นู่นก็ต้อนรับดีมากจริงๆค่ะอบอุ่นมากเราอาจจะเป็นแบบสาวไทยเดินงงๆอยู่นักแสดงที่นั่นก็แบบช่วยดูแลอะไรอย่างงี้ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
อ่า เอออย่าง
ประทับใจ
เห็นรูปภาพถ่ายที่เราแบบแล้วคนบอกเอ้ยใบเฟิร์นแบบชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟภาพคู่
เออ
ที่จะบาฟู
จางจางจางหลิงเออ
จางหลิงเฮ่ อ เออ
ก็ดีใจค่ะคือด้วยความที่มันก็แบบห้องแต่งตัวจะอยู่หลังเวทีเนาะเขาก็มีการแบบให้ staff เชิญไปถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยเราก็ดีใจค่ะ
อ่า จริงๆเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วรอบหนึ่ง
ใช่เคยเจอเวทีก่อนหน้านั้นค่ะที่รับรางวัลของไอชีอีค่ะอันนั้นก็
อ่า อ่า
ตื่นเต้นค่ะเจอกี่ทีก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นทุกอย่างค่ะตื่นเต้นอยู่นั่น
เออ เราก็เหมือนเป็นคนหนึ่งที่บ้านดาราเหมือนกัน
ประมาณใหญ่เลยใช้ได้ค่ะ
เป็นแฟนคลับเขา
เราไปถึงก็คือเป็น
เออ
ก็จะมีความแบบอุ๊ยอุ๊ย
FC เออ
เออ
อย่างงี้มี
ได้
แต่ก็
ค่ะ
ภาษาจีนเพิ่มเติมมาไหม
อย่าไปถามเรื่องภาษาดิ
ไม่ค่อยเลยค่ะแต่พยายามอยู่ค่ะ
เขาได้สอนไหมแบบว่า
ก็มีค่ะมีล่าม
อ่
เออ
ค
า
อยสอน
อุ้ยแล้วใครแกะ
พอเดินเลยล่ามไปหนูลืมแล้ว ส่วนใหญ่
แต่รอบนี้คนก็แบบกรี๊ดมากเลยนะ
กรีดเพราะว่าแบบ
เฟิร์นกับ
เป็นภาพคู่ที่แบบ
จางเฮออะเออ
เคมีได้เขาอยากจะแบบให้เห็นผลงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะดีใจ
เออ
แค่นั้นสั้นมากแต่มันดีใจจริงๆมันไม่รู้จะพูดอะไร
อ่ะ <laughs> ให้ยาวหน่อยดิ ไม่ดีใจมันมีโอกาสไหมเออ
ทุกคนเขาอยาก เห็นร่วมงานกัน
ก็ถ้ามีโอกาสก็คงดีค่ะตอนนี้แต่ว่าตอนนี้มีงานที่เรารับไว้แล้วในทางของฝั่งประเทศเรา ที่น่าจะอีกยาวประมาณนึงเลย
อ๋อ แล้วของจีนน่ะจะมีไหมเฟิร์นเพราะว่าเห็นแฟนคลับคนจีนก็คอมเมนต์ในโซเชียลกันเยอะว่าแบบอยากให้เฟิร์นแบบไปรับงานที่จีนอะไรอย่างเงี้ย
เรียกร้อง
จริงๆก็มีติดต่อเหมือนกันค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยอย่างที่เฟิร์นบอกว่าปีนี้ทั้งปียังไงก็
ไม่ทัน
ไม่ได้แล้วจริงๆ
เอออ๋อหลังจากนี้งานไหนจะเข้ามาไม่รับแล้วเนาะ
ค่อย
อ๋อมันยังมีคิวแทรกแทรกได้อยู่
เฮ้ย
ๆเอออะไรที่ใช้คิวไม่เยอะ
เออ เออ เราทำได้
แต่แสดงว่าปีต่อๆไปก็มีลุ้นเหรอคะถ้างั้น ก็อาจจะ
อาจจะค่ะแต่คิดว่าไองานเฟิร์นล็อตนี้ที่ต้องถ่ายค่อนข้างยาว
อ่า
อย่างอีเวนต์สั้นๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้
วันเว้นวันได้เลยค่ะ
เออ <laughs> ชอบเนอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อีเวนต์
เออ
มันเหมือนวัน
กัน ไม่แต่อยากถามทองประกายแสดนิดนึงจริงๆเรื่องนี้มันก็ทำให้เราแบบว่าได้ทั้งถ้วยได้ทั้งกระแสตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ดีใจค่ะก็ดีใจ น้องทองก็พาไปไกลกว่าที่คิดมากๆเลยนะคะตอนแรกก็กังวลว่าคนจะชอบไหมเนาะทองประกายอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แต่พอทุกอย่างมันออกไปคือแฟนๆที่จีนก็ดูทองประกายด้วยอะไรเงี้ยก็
เออ
ดีใจค่ะดีใจไม่คิดว่ายายทองเขาจะไปได้ไกลก็บอกเขาว่ายายทองพามาต่างประเทศแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ อ่ะเรื่องจริงไม่ได้ไปแค่ไม่ได้ไปแค่
เออ
แค่จีนใช่ไหม
จีนนะญี่ปุ่นก็ไป
ใช
เอ่อ
ก็บอกยายทองมาไกลนะเราอะไรเงี้ยเธอจะ
เออ
เออ
ได้ยินฉันหรือเปล่าชอบคุยกับตัวละครตัว
เออ
อ่าก็เรียกว่ายายทองทำถึง
เองสติไม่ค่อยดีค่ะ ดีใจดีใจ
อืมแต่ว่าชื่อใบเฟิร์นคือในโซเชียลของทางจีนเขาบอกว่ามีการถูกค้นหาเพิ่มขึ้นเหมือนกันหลังจากที่เราไปร่วมแบบงานรับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงที่แฟนจีนเขาอยากรู้จักเราอยากจะอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นอีก
ก็ ดีใจค่ะจริงๆอยากขอบคุณมากๆด้วยเพราะว่าตั้งแต่สิ่งเล็กๆแฟนๆที่จีนก็แบบ support หนูยังเรียกน้องน้ำมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ทุกวันนี้ก็ตอบรับดีขึ้นไปอีกก็ขอบคุณมากๆสำหรับโอกาสนี้ค่ะ
เออ น้องน้ำ fever ทำถึงขั้นแบบแฟนๆจีนบินมาไทยเพื่อใส่ชุดนักเรียนอะไรกันนะเนาะตอนนั้น
โอ้ใช่ดีใจ
fever ไม่เลิกไงน้องน้ำเนี่ย
อืม ปีนี้ก็คือยังปีทองเราอยู่ไหมใบเฟิร์น
เพิ่งต้นปีเองนะ
ปีนี้
เรา
เอาเลยพูดไปก่อนอะไรดีๆไม่อะไรดีๆพูดไปก่อนดิคิดบวก
จะมั่นใจอะไรไปขนาดนั้น โอ้
think cap
ทองค่ะปีทองสาธุค่ะ
เออ
เพิ่งต้นปีเอง
เพราะปีนี้ก็เออเพราะปีนี้ก็มีงานเยอะ
ใช่ส่วนใหญ่ปีนี้น่าจะเป็นแบบลุยถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ
ถ่ายอะไรฮะท้องเสียเหรอฮะหรือ
ซีรีส์ไม่ใช่
ไม่ใช่ถ่าย
ซีรีส์ละคร
ซีรีส์ละครกี่เรื่อง
ใช
รับไป่กี่เรื่องปีนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ประมาณนึงค่ะ
ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งคือสามสี่
รอ
ประมาณนึงดีกว่าหนูไม่แน่ใจพูดไม่ได้
รอคุยสรุปเรื่อง
ใช
detail เนาะ
่ค่ะ
เออ
อ่ะอวยพรตรุษจีนไป
อวยพรไปแล้วค่ะ
ได้อีกนะคะขอให้ทุกคนรวยๆมีความสุขสมหวังสวยหล่อกันทุกคนค่ะอย่าทะเลาะกันนะคะทุกคน
ได้อีก เออ โอเคค่ะ
เพิ่งต้นปีเอง
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ